เรียนพี่น้องประชาชนที่เรพครับศูนย์ติดตามสถานการณ์คณะรักษาความสงบแห่งชาติมีสรุปผลการดําเนินงานของทางเจ้าหน้าที่มาดาเรียนให้ทราบดังนี้ครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้รายงานให้ทราบว่าจํานวนการจองเที่ยวบินจากต่างประเทศมายัางประเทศไทยยังอยู่ในระดับปกติสําหรับการดําเนินการต่อผู้เสียชีวิต ชาวต่างชาติทั้ง14รายนั้นได้ให้ความช่วยเหลือในการเคลื่อนย้ายศพกลับประเทศและประกอบพิธีทางศาสนาเรียบร้อยแล้วครับสำหรับความคืบหน้าในการสอบสวนคดีตั้งแต่เริ่มเหตุการณ์จนถึงปัจจุบันสารได้อนุมัติออกหมายจับผู้ต้องสงสัยแล้วจำนวน4รายได้แก่ชายที่สวมเสื้อสีเหลืองซึ่งเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่ราชประสงค์ ชายที่สวมเสื้อสีฟ้าที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่ท่าเรือสาทรชายตามภาพสเก็ตซึ่งมีผู้พบเห็นว่าเป็นผู้พักอาศัยในห้องเช่าย่า,ยานมินบุรีที่ทางเจ้าหน้าที่ไปรตรวจพบอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบระเบิดนางสาววรรณาสวนสันซึ่งเป็นผู้ทำสัญญาเปิดเช่าห้องพักในพื้นที่มินบุรีจำนวนหลายห้องซึ่งมีชาวต่างชาติตามภาพสเก็ตเข้ามาพักอาศัย อย่างไรก็ตามในส่วนของนางวันนาซึ่งปัจจุบันพำนักอยู่ในต่างประเทศได้ติดต่อประสานกับทางเจ้าหน้าที่แล้วล่าสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานด้านความมั่นคงที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างการซักถามผู้ต้องหาที่ควบคุมได้จากพื้นที่หนองจอกเมื่อวันที่29สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งได้ให้การที่เป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนคดีจนนำไปสู่การขยายผลในทางคดีต่อไปทั้งนี้จากผลการสอบพยานต่างๆ โดยเฉพาะพยานบุคคลและผลพิสูจน์ทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ทําให้การทํางานของทางเจ้าหน้าที่มีความคืบหน้าตามลําดับซึ่งเจ้าหน้าที่จําเป็นที่จะต้องชี้แจงข้อมูลที่มีความชัดเจนแล้วเท่านั้นเพื่อให้พี่น้องประชาชนและสังคมได้รับทราบเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องทั้งนี้เพื่อการขยายผลในการสืบสวนคดีเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นจึงขอความร่วมมือผู้ประกอบการอาคารที่พักเกสต์เฮาส์ และห้องเช่าต่างๆหากพบเห็นบุคคลที่มีพฤติกรรมน่าสงสัยเข้ามาพักอาศัยก็ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจที่ใกล้ที่สุดหรือติดต่อมาอยัางเบอร์โทรศัพท์สายด่วน1515 15ได้ทันทีนอกจากนี้ยังมีความจำเป็นที่จะต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนยังคงต้องระมัดระวังในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารในเชิงด่วนสรุปหรือคาดเดากันไปเอง โดยปราศจากข้อมูลที่ได้รับการยืนยันจากทางราชการเนื่องจากการกระทําดังกล่าวอาจเป็นการชี้นําต่อการรับรู้ของประชาชนจนอาจทําให้สังคมเกิดความตื่นตะนกและส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ประเทศได้ครับ The Ministry of Tourism and Sports has reported that airline bookings from other countries into Thailand remained in the normal level. As for the 14 deceased who have were foreigners, assistance has fully been provided for the transportation and their funerals in accordance with their respective fates. With regards to the development of the investigation since the incident occurred, the court has issued arrest warrants for the four suspects, namely, 1, a man in yellow shirt who may have been involved in the Rajaprasong incident, 2, a man in blue shirt, who may be related to the incident at Sa Thon Pier? 3. A man, as seen in the sketch, who has been seen to have stayed in a rental room in Minburi area. The officials have found explosive components and equipment in his room. 4. Ms. Wanna Suan San, who signed rental contracts for several rooms in Minburi area. The man in the sketch has stayed in one of those rooms. For Ms. Wanna, who is now residing in another country, she has since contacted the authorities to provide testimony. Currently, the Royal Thai Police and related security authorities. Interrogating the suspect apprehended from Nong area on 29 of August 2015, the result has proven to be greatly beneficial to the interrogation, leading the apprehension of additional suspects. Moreover, results from witness interrogation and forensic evidence analysis helped expedite the authorities' process. The authority will only publicize the validation information to the general public in order to ensure correct understanding. Andy. Furthermore, in, to increase the efficiency for further investigation, we would like to ask for coordination from the owners of residence, guest house, and apartment to inform the nearest military or police officers or call 1515 if any suspicious individual takes resident in your premises. Moreover, it is necessary that we ask all media for cooperation to refrain from publicizing news that comes from quick assumptions or speculations without authorized information from the officials. Such publication is considered misleading to the public, which may cause panic, anxiety, and create negative image of Thailand. 国外飞抵泰国的航班数量处在一个正常的水平线上。在处理此次事件中上升的十十四人问题上，旅游体育部在运送遗体回国以及宗教法事上提供了应有的帮助。有案件。 啊、呃，在运，啊、呃，在案件侦破方面，从事件发生到现在为止，法院已经签发了四个犯罪嫌疑人的逮捕令：一，着黄色上衣男性，其可能与拉斯帕松路口案爆炸案有关；二，着蓝色上衣男性，其可能与沙吞码头爆炸案有关；三。 人现重建后的男子，其被人发现居住在曼谷市民武里区内的宿舍当中。警警察在其住所发现用以制造炸弹的材料。四万拉纯散女士，其在曼谷市农早区内租有多个宿舍，人现重建后的男子就居住在他租用的宿舍当中。 在万阿纯山女士方面，现在此人身在国外，但已经取得联系。办案人员将进行笔录。最近消息，国家警察总署及相关安全部门已对八月二十九日在曼谷市农枣区逮捕的嫌疑犯进行审讯。 以获得一些对案件调查有帮助的线索，有利于逮捕其他和爆炸时间相关的犯罪嫌疑人。在人、在人证物证方面，人证供词和司法鉴定结果使警方工作顺利进展。警方将向民众和社会公开已经明确的信息，以便于向民众给予最正确的讯息。为了使案件调查更有效率。 各公寓、青年旅社和各类出租房的经营者，如发现有可嫌分子入住，请立即通知离你最近的警警官与军官，或者立即拨打热线幺五幺五。此外，还希望广大媒体配合官方工作，避免报道过早下定。 啊，论和常有自己猜想的新闻，而且都不是官方给予的信息，因为上述举动能影响民众对爆炸事件的看法，有可能会造成社会恐慌，以至于损害国家形象。谢谢。好<谢>，如果有相关更、新、的、增、添，就、考、纳、廉、给、比、农、民、众、得、得、知、在、在、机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 、